ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับ Mihano Mikura นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ สร้างโมเดลเป็นของตัวเอง หรือเราจะเอาโมเดลของคนอื่นมาใช้ทำยังไง เช่นจะเอาโมเดลของพี่พันธ์พี่น้ำหรือพี่อาร์ตนะครับ หรือของผมก็ได้ได้หมดทุกคนนะครับ ก็ วิธีนี้ก็ง่ายๆมากครับ ซึ่ง เมื่อคุณเข้ามาใน Roblox Studio เนี่ย ให้คุณกด Play ไปก่อนนะครับ หรือกด F5 กดเสร็จแล้วจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม นี่ครับ จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็อันนี้ซึ่งเป็นตัวผมนะ อันนี้ คือ ID ของตัวผม ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ ใต้คลิปนะครับ สมมติว่าผมจะเอาของพี่แป้งมาของพี่แป้งมาเดี๋ยวผมไปหา ID สักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาแล้ว ซึ่งตรงนี้จะเป็น ID นะครับ เป็น ID ของผู้ใช้งานนะครับ ก็ มา ต้องเปลี่ยนตรงนี้เท่านั้นนะอันนี้ผมเล่นเกมอยู่ใช่ไหม กดมาที่ Player ตรงนี้นะครับ กดเข้ามา ไม่สิ ถูกแล้วนี่ พอกดไปที่ Player จะมี Player 1ใช่ไหมครับกดมาที่อันนี้ จะเห็นว่า Shutter Appearance ไม่รู้อะไรนะครับ ก็ซึ่งง่ายๆมากครับ ซึ่ง ID ของพี่แป้งเราจะเปลี่ยน ID กันตรงนี้นะครับ user ID เท่ากับเราก็เปลี่ยนตรงนี้ ปึ๊บ เปลี่ยนแล้ว จึ๊บ เสร็จเรียบร้อยให้คลิกตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงจะไม่เป็น reset shutter นะครับ รอสักครู่นะครับ จึ๊บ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 ชึบ โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาจะเปลี่ยนกลับเป็นอย่างเดิมทำไงดี ก็เอา ID ของคุณมาใส่เหมือนเดิม ปึ๊บ วับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย reset มา นี่ครับก็วิธีง่ายๆมากเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะเอา ของเขาเนี่ย มาอยู่ในโมเดลเราเนี่ยแบบว่าใช้ให้เล่นไปเลยง่ายๆมากครับ นี่เป็นโมเดลของผมนะ ซึ่งกดไปที่ Workspace Player 1 นี่ครับ ตรงนี้จะเห็นนะครับ กด Copy มาให้หมดปึ๊บชึบ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วปึ๊บ Stop จะเห็นว่าตรงนี้หายไปกด Play ใหม่ครับ กด Play ใหม่แล้วก็ไม่ต้องกดอะไรอีกนะครับ ก็กด Stop ไปเหมือนเดิม แค่นี้ก็ เรียบร้อย แล้วเราก็มาที่ Workspace คลิกขวา Insert Object Model นะครับ แล้วก็ไอ้ที่เรา copy มันเนี่ยวางเข้าไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว จะใส่ชื่อก็ได้ชื่อผม Mihano Mikura แต่ภาษาไทยมันสามารถเขียนได้ครับพอดูนะครับ ผมจะเขียนว่า จันเจ้าชื่อผมนะปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่สามารถเขียนภาษาไทยได้ เขียนไป Mihano Mikura เรียบร้อย เราจะเอาฮิวข้างบนนี้ออกเนี่ย เอาเลือดข้างบนนี้ออกทำไง ก็ทำแบบนี้ครับ max health เปลี่ยนเป็น0ปุ๊บ แล้วลองกด play ดู จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ จะเห็นว่าเราดันได้ใช่ไหมเราดันได้ก็ ง่ายๆครับ ตั้งแต่ head มาถึง torso เนี่ย torso <laughs> อะไรไม่รู้เนี่ยแล้วก็ลากไปให้หมดปุ๊บ ตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมครับ and charge it คลิกไป เรียบร้อย กด play ลองไปดันดู นี่ ดันไม่ได้แล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ติ๊กเนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับการผลักนะครับ ซึ่งสามารถเคลื่อนไหวได้หรือไม่ได้เวลาโดนผลัก ส่วน can collision นี่อันนี้นี่ คือถ้าเกิดเราไม่ติ๊กนี่เราก็จะ ไอ้นี่เราจะสามารถชนเขาได้ แต่ถ้าเกิดพอติ๊กปุ๊บเราไปชนปุ๊บเราจะทะลุไปเลยนะครับ ก็คงน่าจะรู้นะ นะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากจะลบชื่อก็ได้แล้วแต่เลย <laughs> นะครับ แค่นี้ก็ เอ้ย มายังไม่เสร็จนะครับ จะทำเป็นโมเดลของตัวเอง Mihano Mikura ก็นี่ครับ คลิกขวา โอ้โห <laughs> อัปเดตใหม่นี่ก็ ใช่ป่าวะ Export selection เอ้ย ไม่ใช่ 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 ขออภัยครับ Save to Roblox Save to Roblox ครับ นี่ครับ คือนี้ที่ผมสร้างไว้ก็เอาไปแจกให้คนเขานะครับ แล้วก็กด create new ชื่อเขียนไปเลย Mihano Mikura description ทศนะ แจ เฮ้ย สอนให้กับ YouTube นะ แจ๊ <laughs> อันนี้ก็เลือกอะไรก็ได้แล้วแต่เลย ผมจะเลือก building เกี่ยวกับการสร้างช่างแม่ง <laughs> เอาอันนี้ไปเลย Comment ได้ copy ถ้าเกิดนี้ แล้วกดติ๊กถูกนี้เขาจะ copy เอาของเราไปได้นะครับ ก็ล็อกไปเลย เอาลง comment เนี่ยก็สามารถ comment ได้ แต่ถ้าเกิดปิดปุ๊บ คนแม่ง comment ไม่ได้ กด finish แล้วก็รอนะครับ กดโอเคปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติผมลบไปเผลอลบไป มาที่นี่ครับ my model นี่ครับ นี่มาแล้ว มาส่วนไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับ <laughs> อันนี้งูมาจากไหนยังไม่รู้เลย <laughs> นะครับ ก็อันนี้ผมก็เอามาทำเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ ก็ได้มาแล้ว กดปุ๊บ ชุบ ของพี่แป้ง ชุบ ปุ๊บ แค่นี้ก็มาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> รู้สึกว่าผมทำของพี่แป้งเขาไปแล้ว รู้สึกว่าผมไม่ได้ กดให้มันไอ้นี่นะ อ๋อเคลื่อนไหวไม่ได้โอเคเรียบร้อยครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็สอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากได้โมเดลพวกนี้ 2 ตัวแต่ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม yes.